โอ้ข้าวไม่ต้องปูอย่างเดียว อืม มาทุกคนลองปลาหมึก อืม โอเคนะ เดี๋ยวลองกินกับน้ำเขาด้วย ลองชิมปลาทอด โอ้โห มาแล้วทุกคน นี่นี่เขามีนี่ก่อน เราต้องราดอันนี้ก่อนทุกคน เพื่อความฟินนะคะ อ่า เอามะม่วงด้วย นี่แบบนี้เลย น้ำด้วยน้ำน้ำโอ้โห สุดยอด
ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
ให้ได้ใจได้ใจกันก็พอนะครับ ชัดเจนพี่ครัวบ้านต้นไม้ซีฟู้ด
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Sun day วันนี้ซันหิวจะพาทุกคนไปกินร้านครัวบ้านต้นไม้นะคะ ทุกคนที่จังหวัดเพชรบุรี ก็คือเป็นร้านที่แบบร้านดังใน TikTok เลยซันเห็นเขารีวิวว่า
ชัดเจน ชัดเจน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะชัดเจนแบบที่เขารีวิวจริงหรือเปล่านะคะ แต่ก่อนจะไปนะทุกคนมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้แนะนำซันมาว่าลิป matte ของ Maybelline นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าลิปเนี้ยติดทนมากในระหว่างกินนะคะ จะไม่ทำให้ลิปหายไป เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่า matte นี้จะอยู่กับเรานานแค่ไหนนะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งสามศูนย์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราทาแล้วก็ไปลุยกัน ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านกันแล้วนะทุกคน เมนูที่สั่งนะคะ สั่งไปสามเมนูก็มีข้าวผัดปูที่เขาบอกว่าเป็นปูผัดข้าวทุกคน คือแบบปูมันจะแบบพูนมากเลยนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเป็นหมึกผัดน้ำดำ อันนี้ก็แบบเด็ดเหมือนกันนะ เขารีวิวมาว่าเอ้ยอร่อยเรามาเราต้องลองทุกคน แล้วก็ปลากระพงสองราดนะทุกคน คือฝั่งหนึ่งเป็นราดพริกฝั่งหนึ่งเป็นทอดกระเทียมนะคะ ตัวใหญ่มากเขาบอกตัวเท่าแขนเลยทุกคน วันนี้เรามาถึงก็ประมาณเก้าโมงนิดหน่อยนะคะ คือร้านเขาเปิดเก้าโมงถึงสี่ทุ่มเปิดทุกวันทุกคน แล้วซันเห็นนะฝั่งตรงข้ามอ่ะเขามีเก้าอี้ด้วยสำหรับแบบรอคิวอ่ะ คือโชคดีมากที่เรามาไว มาครับ สามจานนี้เจ็ดร้อยบาท ปลากระพงทอดสองราด ฝั่งหนึ่งราดพริก ฝั่งหนึ่งทอดกระเทียม ตัวเท่าแขน สามร้อยห้าสิบบาท จานนี้ข้าวผัดปู หนึ่งร้อยบาท ปูจุกๆ ทำด้วยใจ อ่ะ นี่ปลาหมึกผัดน้ำดำ สองร้อยห้าสิบบาท มาแล้วทุกคนอาหารของเรามาแล้วนะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยทุกคนดูปลาตัวโคตรใหญ่อันนี้ใหญ่มากสามร้อยห้าสิบเนาะจานนี้ใช่ปะ
ใช่
โอ้โหกระเทียมนี่แบบ
นี่กับอันนี้เขามีเน้นให้ด้วย
เออนี่ไงนี่ไงเขามียำมะม่วงให้ด้วยใช่ปะเขาเรียกยำมะม่วงเพราะว่ามึงอุ้ยมะม่วงเยอะมากแต่เราไม่ควรราดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเทียมเขาไม่กรอบอันนี้เขาบอกเขาเจียวเองด้วยนะกระเทียมอ่ะ
ใช่
วันนี้เจ้าของร้านไม่อยู่เราไปไหนเราไม่ค่อยเจอเนาะ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านี่ทุกคนดูอันนี้ก่อนข้าวผัดปูที่แบบปูเยอะมากอันนี้น่าจะเป็นเนื้อกล้ามปูเนาะไหนลองชิมซิ อือหือ มีกระดูกปูด้วยเฮ้ยอร่อยนะ
สดปะหวาน
อืม อร่อยมึงใช้ได้เลยอืมน้ำมะนาวให้บีบด้วยกินข้าวผัดต้องบีบมะนาว
หรอ
มามาตักใส่จานนี้ว่าเดี๋ยวเริ่มจากการบีบมะนาวก่อนแล้วกันทุกคน ป้าบเขาให้ โอเคเป็นอันว่าบีบเสร็จเรียบร้อย มันก็คลุกไม่ได้ปะหรือว่าคลุกได้ปะ เฮ้ยพริกน้ำปลาด้วยโหเด็ดเลย
หนังทำไปต่อไม่ได้เลยวะ
เราก็จะเอามาราดเลยค่ะ เอ้ยมันคลุกไม่ได้ว่ะจริง เอาไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราตักก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหข้าวผัดนี่แบบ มือสั่นเลยอ่ะ สงสัยจะหิวจัด ทุกคนร้านนี้คือเราเห็นใน TikTok เนาะแล้วแบบโหน่ากินมากเลยทุกคนครัวบ้านต้นไม้นะคะเดี๋ยวลองลองชิมข้าวผัดเขาดู อืม อืม ใช้ได้รสชาติแบบกลมกล่อมเลยเอาจริงไม่ต้องปรุงก็ได้ อืม ข้าวผัดดีมาก ผัดเนื้อข้าวแบบร่วนแห้งนะทุกคนดูดิอืมไม่มัน อันนี้ดูเหมือนเขาผัดเนยเนาะใช่ไหม ไหนคำนี้ขอลองแบบปูเน้นๆอืม โอ้ข้าวไม่ต้องปูอย่างเดียว อืม คือมันสดมากมันแบบมันอร่อยอ่ะทุกคนมันรู้ว่ามันไม่ได้แบบปูเนื้อเลยๆที่เก็บมานานแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วคือปูเยอะข้าวผัดอร่อยกินด้วยกันแบบ อืมสุดยอด โหกระเทียมเยอะมากหาปลาไม่เจอทุกคนมาเราหาปลาก่อนนะคะ ลองชิมปลาทอด โอ้โห มาแล้วทุกคน นี่นี่เขามีนี่ก่อนเราต้องราดอันนี้ก่อนทุกคนเพื่อความฟินนะคะอ่า เอามะม่วงด้วยนี่แบบนี้เลยน้ำด้วยน้ำน้ำโอ้โห สุดยอด ปลากระพงทอด อืม ทอดกรอบ อืม นี่อร่อยนะอืมตัวนี้ทำดี จริงๆซันเป็นคนไม่ค่อยชอบกินกระเทียมนะ แต่กระเทียมเขาทอดดีอยู่ไม่ขมทุกคน ฟินฟิน มาอีกสักคำ เนื้อปลาเน้นๆอืม คำนี้ขอลองกินกับข้าวผัด อืม ปลากระพงกับข้าวผัดทุกคน อืมใช้ได้ ดีดี โอ้ มีก้างไหมเนี่ย เอาก้างออกก่อนนะ อู้อันนี้ชิ้นใหญ่มากน่าจะมีก้างแน่นอนเดี๋ยวเราพักครึ่งหลังไว้เอาครึ่งบนก่อน กินกับข้าว อ่าทุกคนรอบนี้ขอเอาราดพริกหน่อยดีกว่า นี่ซอสราดพริกของเขานะทุกคน เข้มข้น ราดลงไปอ่าโรยหน้าด้วยผักชี มาแล้ว อืม อืม อร่อย อร่อยจริง ซอสจะมีความหวานนำ ราดกินกับปลากรอบๆนี่คือแบบฟินมากทุกคนแล้วกินกับข้าวด้วยโอ้โห ข้าวผัดนี่แบบดีมากเลยอ่ะ อืม ขอปลาอีกสักทีนะทุกคน หูเนื้อปลาแบบขาวๆทอดไม่อมน้ำมันเลยด้วยหูอย่างฟินน่ะ แล้วราดด้วยอันนี้นะทุกคนแบบทีเด็ดมาก เนี่ยแล้วเขาให้มะม่วงแบบโหโคตรเยอะอ่ะเนี่ยราดลงแบบฉ่ำๆแบบนี้นี่ถ้าได้หนังติดมาด้วยนี่แบบกรอบมาก อืม มันแบบ เปรี้ยวหวานลงตัวแล้วคือไม่เผ็ด อืมใช้ได้อร่อยมาก ทุกคนดูมะม่วงให้มะม่วงแบบจุก จุกเลย หน้าราดลงไปในปลาเนาะแต่เรากลัวปลาไม่กรอบ มาต่อกันที่จานสุดท้ายนะทุกคนปลาหมึกผัดน้ำดำนะคะ ก็ถือว่าให้ปลาหมึกมาหลายตัวนะจานนี้สองร้อยห้าสิบบาททุกคนโอ้ เดี๋ยวขอลองชิมน้ำเขาด้วยนะนี่น้ำมันจะดำๆข้นๆแบบนี้นะคะ อืม หวานนำทุกคนหวานนำหวานเค็มอ่อนๆถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวดูข้างในก่อนมี อันนี้เปล่า มาทุกคนลองปลาหมึก อร่อย ออกไปทางหวานนำ เอาน้ำดำมาราดข้าวแบบนี้ทุกคนแล้วกินกับปลาหมึกแบบนี้นะ
สีมันไม่ค่อยน่ากินเนาะ
เออ
แต่ดูรสชาติไหม
สีใช่ด้วยความที่มันเป็นสีดำแต่ด้วยรสชาติแล้วคือโอเค เข้ากันเข้ากันได้เลยจริงๆสั่งแค่ข้าวผัดเราไม่ต้องสั่งข้าวเปล่าก็ได้กินได้กับทุกอย่างเลย ปลาหมึกนี่เขาจะคะไซส์มานะทุกคนมีตัวใหญ่ตัวเล็กแต่ว่าขนาดไม่ได้ต่างกันมาก ตัวก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่มันก็จะมี ก้างอยู่ข้างในนะทุกคนก็ต้องเอาออกก่อนนะคะ เอาไม่ออกด้วยนี่หยอมมาก อ๋อเป็นปลาหมึกไข่ปะเนี่ย อืม แต่พูดถึงเวลาเรามากินข้าวต่างจังหวัดอะร้านอาหารพวกร้านตามชายทะเลอย่างเงี้ยกินทีนี่ก็เป็นพันเนาะมึงใช่ไหมเออ จริงๆวันนี้ซันอยากกินนะเนี่ยกุ้งทอดซอสมะขามทุกคนแต่ว่า เรือยังไม่เข้าอดเลยโหดูรีวิวมาซะดิบเดียววันนี้จะได้มากินกุ้งตัวใหญ่ๆทุกคนโห พลาดแล้วรอบหน้าต้องมาใหม่ ที่นี่เขาจะมีสองโซนนะทุกคนเป็นโซนด้านนอกนะคะแล้วก็ด้านในนี้ก็คือเป็นห้องแอร์ และนี่ก็คือหอยแมลงภู่ที่ฟรีทุกคนได้ทุกโต๊ะ ไม่อั้นเติมได้ นี่หอยแมลงภู่ทุกเปลือกจะมีหอยเอาไม่ใช่ มันหลุดบ้างอะไรบ้างทุกคนนี่ นี่นี่นี่อุ้ยเยอะมากเลยเนี่ย อันนี้เป็นจานแรกเลยนะที่เขามาเสิร์ฟอันนี้เราสามารถเบิ้ลได้เติมได้ โอ
เหมือน้เหมือนเขาบอกห่อกลับบ้านได้ด้วย
เอาจริงป่ะอุ้ยห่อกลับบ้านได้ด้วย สักสิบโล
แล้วก็เวอร์ไป
อุ้ยก็กำลังร้อนๆเลยเนี่ย อ๋อเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ที่โต๊ะทุกคน อ๋อพร้อมแล้วลุย อืม สดสดสดจริง อืม
ไม่ได้ตัวเล็กนะ
โอ้มันร้อนนะ
แต่ร้อน
<laughs> มันไม่ได้ตัวเล็กนะแต่มันร้อนน่ะ นี่ทุกคนหอย อืม
เหมือนเขาให้กินแบบ ระหว่างรออาหารน่ะ
อ๋อ เอาเหรอ
แบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟอะ
ไม่ทานแล้วล่ะเรา
แต่เราเรามาก่อนไง
เราจะอิ่มแล้วล่ะ
เหมือนเวลาคนเยอะใช่ไหมเขาให้กินแบบรอ
อืม
อาหารระหว่างรอให้กินอย่างเงี้ย
อืม
เติมไม่อั้นเหมือนเขาให้
ตอนนี้คือเราแบบเพลินมากเลยนะเราก็จะกินได้เรื่อยๆเลย
ใช่
นี่ถ้าจริงอาหารช้าแล้วอันนี้มาเป็นออเดิร์ฟก็ เสี่ยงนะเดี๋ยวมันสิบโลก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะ
สิบโลก็หมดสิบโลแล้ว
อืม ไปได้เลยทุกคนตอนนี้ซันก็ได้สวบหอยหมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราจะ refill หอยได้จริงไหมนะคะ โทษนะคะอันนี้ขอ refill ค่ะ
เติมเติม
refill เติมเติม ค่ะ
เขาบอก refill
เฮ้ย มาเหรอ โหนี่เดินไปล้างมือมา
ใช่
อิ่มเลยเนี่ย อูปริมาณ เยอะเท่าเดิมทุกคน โอ้โห ร้อนๆเหมือนเดิม
ใจแรงใจ
ใจแลกใจ ชัดเจน
ไป
ไปไหน
ไปกินต่อนะ
ไปทุกคน
สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้น้องคนสวยเขามากินอาหารที่ร้านผมนะครับ มาจากช่อง Sun day นะครับ ต้องบอกว่าช่อง Sun day ชัดเจน ที่นี่บ้านแหลมเพชรบุรีก็ชัดเจน ยังไงก็ฝากร้านเล็กๆ ร้านนี้ไว้ข้างๆใจพี่ๆทุกท่านด้วย นะครับ ชัดเจนตรงใจพี่กำไรได้ไม่มากไม่เป็นไร ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
ให้ได้ใจได้ใจกันก็พอนะครับ ชัดเจนพี่ครัวบ้านต้นไม้ซีฟู้ด
เรียบร้อยนะทุกคนกับมื้อนี้นะคะ เต็มอิ่มมาก ตอนนี้คนแบบเริ่มทยอยมาเต็มร้านแล้วทุกคนสำหรับมื้อนี้นะทุกคน
ไม่ถึงพันครับ
ไม่ถึงพันทุกคน มื้อนี้นะคะ เราเสียไปทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็คือรวมทุกอย่างแล้วนะ ทั้งน้ำน้ำแข็งทุกคน ครัวบ้านต้นไม้ซีฟู้ดนะทุกคน ก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วย ใครที่แวะมาเพชรบุรีอย่าลืมแวะนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้สังกะยองด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า